ในลำดับนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ไหนนะพี่ข้างบนนะครับ
ตรงนี้ท่านวาง ใกล้ๆท่านอยู่ตรงเลย ที่เดิมครับตรงนั้นเลยครับ
ที่เดียวกันใช่ไหมครับ
ที่เดียวกัน
และลำดับต่อไปนี้ กราบเรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในพิธีได้กรุณาประกอบพิธีจุดธูปเทียนเพื่อเริ่มการประกอบพิธีบวงสรวงที่เครื่องบวงสรวงค่ะ
โอ๊ตอันนี้พาเราหรือเปล่า ว่าเราทำไมได้ถือกลับมา
ในลำดับนี้เมื่อท่านผู้เป็นประธานในพิธีได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนเพื่อเริ่มการประกอบพิธีบวงสรวงและต่อจากนั้นโดยลำดับท่านจะได้ประกอบพิธีปักธูปถวาย เครื่องบวงสรวง และต่อจากนั้นการประกอบพิธีโปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่อบูชาเครื่องบวงสรวงโดยลำดับค่ะ การประกอบพิธีบวงสรวงปักธูป บูชาที่เครื่องบวงสรวง และการโปรยข้าวตอกดอกไม้ นับเป็นการประกอบพิธีด้วยความเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งในลำดับต่อจากนั้นพ่อครูพราหมณ์โดยท่านอาจารย์ดร.คามิน อมรพลัง พ่อครูพราหมณ์ศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์กฤษณะเอกวันโน หนองหัวลิงท่านจะได้ประกอบพิธีเป็นลำดับต่อไปค่ะ